จักรพรรดินีราชวงศ์ชิง จักรพรรดินีเซี่ยวเหอรุ่ย พระพันปีหลวง พระจักรพรรดินีพระองค์ที่สองในจักรพรรดิเจียซิ่ง จักรพรรดินีเซี่ยวเหอรุ่ย พระพันปีหลวง เป็นพระจักรพรรดินีพระองค์ที่สองในจักรพรรดิเจียซิ่ง และสมเด็จพระพันปีหลวงในจักรพรรดิเต้ากวง จักรพรรดินีเซี่ยวเหอรุ่ย ประสูติในราชสกุลแมนจู สกุลหนิวฮูลู่ พระบิดาของพระนางทรงดำรงพระยศเป็นกังหวัน ซึ่งทำหน้าที่อยู่หมวดพระราชพิธีในช่วงรัชสมัยของจักรพรรดิเฉียนหลง พระนางหนิวฮูลู่เข้าถวายตัวเป็นราชบจาริกา และได้รับสถาปนาเป็นพระวรชายาองค์ที่สองของมกุฎราชกุมารยงเหยียน พระโอรสที่10ของจักรพรรดิเฉียนหลง ในปีค.ศ. 1793 พระนางมีประสูติการพระราชธิดาองค์ที่7ขององค์ชายหยงเหยียน และพระโอรสสองพระองค์ คือองค์ชายหมินกี และองค์ชายหมินเสียน ในปีค.ศ. 1796 จักรพรรดิเฉียนหลงทรงสละราชสมบัติ และโดยทรงขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นพระบิดาหลวงหรือจักรพรรดิสูงสุด อย่างไรก็ตาม แม้จะสละราชบัลลังก์แล้ว แต่อำนาจที่แท้จริงยังคงอยู่กับพระองค์ มกุฎราชกุมารหยงเหยียนได้รับการเสวยราชสมบัติต่อมาเป็นสมเด็จพระจักรพรรดิเจียชิ่ง พระนางหนิวฮูลู่ในฐานะพระวรชายาองค์ที่สองของมกุฎราชกุมารได้รับสถาปนาเป็นพระมเหสี หรือกุ้ยเฟย ต่อมาเมื่อสมเด็จพระจักรพรรดินีเซี่ยวซูรุ่ยทรงพระประชวรและสิ้นพระชนม์หลังจากที่ทรงพระยศสมเด็จพระจักรพรรดินีได้เพียง1 ปี พระนางหนิวฮูลู่ในฐานะที่มีพระยศอาวุโสสูงสุดในบรรดาพระมเหสีได้รับการเลื่อนยศของพระอัครมเหสีหรือหวงกุ้ยเฟย จักรพรรดิเจียชิ่งทรงอยากจะสถาปนาพระนางขึ้นเป็นสมเด็จพระจักรพรรดินีองค์ต่อมา แต่ในขณะนั้นต้องรอจนกว่าระยะเวลาการไว้ทุกข์สำหรับสมเด็จพระจักรพรรดินีเซี่ยวซูรุ่ยสิ้นสุดลงก่อน จนในปีค.ศ. 1799 จักรพรรดิเฉียนหลงเสด็จสวรรคตอีก ดังนั้นการสถาปนาพระยศของพระนางจึงถูกเลื่อนออกไป จนค.ศ. 1801 1 พระนางหนิวฮูลู่ทรงถวายการอภิบาลดูแลรักษาองค์ชายหมินเหนียง พระโอรสองค์ที่สองของสมเด็จพระจักรพรรดินีเซี่ยวสู่ลุ่ย พระนางทรงถวายการอภิบาลดูแลรักษาองค์ชายหมินเหนียงเป็นอย่างดี และทรงได้รับความเคารพนับถือจากองค์ชายหมินเหนียงเป็นอย่างดี ในฐานะพระราชมารดาเลี้ยง ต่อมาเมื่อสมเด็จพระจักรพรรดิเจียซิ่งสวรรคตในปีค.ศ. 1820 ก่อนที่จะสิ้นพระชนม์ทรงทำพระราชพินัยกรรมในการแต่งตั้งมกุฎราชกุมารและได้เก็บไว้ พระนางหนิวฮูลู่ซึ่งขณะนั้นทรงพระยศเป็นหวงไท่เฟยแล้ว และพระนางหนิวฮูลู่ทรงมีพระราชเสาวนีว่าองค์ชายหมินเหนียงจะเป็นผู้สืบทอดราชบัลลังก์ต่อมา ก่อนที่จะประกาศอย่างเป็นทางการของราชสำนัก พระนางมีพระราชเสาวนีให้พระกำนัลคนสนิทของพระนางนำพระบรมราชโองการไปให้องค์ชายหมินเหนียง ซึ่งขณะนั้นทรงประทับอยู่ณพระราชวังพักร้อนเมืองเฉิงเต๋อ ในเวลานั้นองค์ชายหมินเหนียงรีบกลับไปยังเมืองหลวง และเสวยราชสมบัติเป็นจักรพรรดิเต้ากวง และจักรพรรดิเต้ากวงทรงสถาปนาพระนางหนิวฮูลู่หวงไท่เฟยเป็นสมเด็จพระพันปีหลวงกงฉือ ในปีค.ศ. 1836 สมเด็จพระพันปีหลวงกงฉือทรงจัดฉลองวันคล้ายวันประสูติครบรอบ 60 ปีของพระนาง จักรพรรดิเต้ากวง ทรงสร้างเครื่องทรงราชกกุธภัณฑ์มากมายมหาศาลถวายแด่พระนางเป็นอย่างดี และเมื่อ 10 เมษายน ค.ศ. 1838 พระพันปีหลวงกงฉือและจักรพรรดิเต้ากวงเสด็จไปคำนับบรรพกษัตริย์ที่สุสานราชวงศ์ชิงฝ่ายตะวันออกเป็นเวลา 13 วัน สมเด็จพระพันปีหลวงกงฉือทรงทิวงคตในปีที่ 29 ของจักรพรรดิเต้ากวง ซึ่งเทียบได้กับประมาณเดือนมกราคม 1850 ในปฏิทินคริสตศักราช ทรงได้รับการเฉลิมพระนามหลังสวรรคตแล้วว่า สมเด็จพระจักรพรรดินีเซี่ยวเหอรุ่ยพระพันปีหลวง และพระศพถูกฝังแยกต่างหากอยู่ใกล้กับสุสานจิงหลิงในสุสานราชวงศ์ชิงฝ่ายตะวันออก